นุกปายมึงโอเคไหม อืม นะ น้องปายก็ตอบอือเขาแคร์ความรู้สึกกันที่สุดนะคะ ทุกคนดู เนี่ย น่ารักมากเลย เดี๋ยวดูคอมเมนต์จาก พี เอฟ ซี นะ เขาแคร์กันห่วงกันมากที่สุด นุกปายเขาเหมือนข้าวต้มมัดในทุกๆที่จ้า เกิดยั้งขึ้นอีก ห่วงใยกันตลอด น่ารักมาก กำลังใจของกันและกัน อย่าปล่อยมือกันก็พอ น่ารักมากค่ะ น่ารักมาก กำลังใจของกันและกันที่ดีที่สุดค่ะ สุดๆจ้า เขาน่ารัก เหมาะสมที่สุด น่ารักเอ็นดูนะคะ อันนี้คือคอมเมนต์จาก พี่ พี เอฟ ซี นะคะ อ่า นี่ เขาแคร์ความรู้สึกกันทุกๆเรื่องแหละ ดูจากสายตาความรู้สึก เนี่ย แค่นุกกับปายอะทุกคน แค่นุกกับปายอะไม่มีใครแบบ เป็น เป็นแทน ไม่มีใครแทนที่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่มีใครเข้าใจนุกกับปายได้ดีที่สุดเท่ากับนุกกับปายอะ แค่นุกกับปายจริงๆ แล้วความน่ารักกับความสัมพันธ์ของเขาไม่ว่าแบบไหนก็ตามก็คือมีแค่นุกกับปายที่เข้าใจ